จัดวางพระราชฐานะจัดวางพระราชอำนาจให้เหมาะสมสอดคล้องกับสังคมประชาธิปไตยสมัยใหม่
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์กับหลักการประชาธิปไตยไปด้วยกันได้ดังๆให้ถึงผู้มีอำนาจได้ยินว่าเห็นหัวกูบ้าง
ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทำอะไรมาบ้าง แล้วท่านได้สั่งสอนเราไว้ว่ายังไงบ้าง ศึกษาด้วยปัญญาแล้วก็ดูว่ามันจริงหรือไม่ที่ท่านรับสั่ง แล้วบ้านเมืองเรานี่ผ่าน เรื่องร้ายกาจอะไรต่างๆมาก็เยอะแล้วก็รอดมาทำไมเพื่อนบ้านรอบเรามันไม่รอด เดี๋ยวมันกลายพันธุ์ทำไมคนไทยเราไม่กลายพันธุ์ แล้วถ้าคนไทยเราจะกลายพันธุ์ คำว่ากลายพันธุ์ของเข้าใจ เราเรามีความเป็นไทยเรารอดมาว่าความความเป็นไทยไปศึกษาคุณภาพของความเป็นไทยมันคืออะไร ความมีน้ำใจของคนไทยประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยมีอะไร แล้วถ้าเราไม่กลายพันธุ์ เราก็จะไปได้ดี
สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
อยู่กลางทะเลกันนะนะ เรือมันล่มเป็นไงมีคนแก่คน ผู้หญิงนะ นะมีเด็กมีอะไรต่างๆแล้วเราคนหนุ่มเหนือคือจะต้องขึ้นเรือก่อนนะครับ เราก็ต้องให้เด็กคนแก่ผู้หญิงขึ้นไปก่อนเราก็ยอมเสี่ยงภัยไปแล้วก่อนใช่ไหมฮะนะเมื่อเสี่ยงภัยเดี๋ยวเรือลำที่สองมาเราค่อยไปไม่ใช่ว่าไอ้หนุ่มกระโดดขึ้นเรือก่อนปล่อยให้ผู้หญิงปล่อยให้เด็กนะผจญความอย่างนั้นไม่ได้นั่นตอนนี้ต้องมีผู้เสียสละ
จะให้ก้าวไกลเนี่ยลดเพดานเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างไร แล้วก็ให้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อไทยว่าจะเขี่ยก้าวไกลทิ้งหรือไม่ค่ะ
ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำจำพายจำศึกแห่งศักดิ์ศรีสู้สุดใจในประเพณี สายวารีเชื่อมโย งพี่น้องเรืออีสานเรือนานบ้านเหนือชื่อเสียงเรือไม่เคยเป็นรองเรือภาคกลางแม่ตะเคียนทองอยากประลองเรือใต้ตาปี เรือเมืองใต้ชักพระชิงธงเรือน้ำโขงเชื่อมโยงไทยลาวเจ้าพระยาเรือใหญ่เรือยาวปิงวังเจ้าสู่เขาเข้าวินตั้งตารอหน้าจอทีวีจ้องให้ดีมีแต่ลำหินหินเสียงภาคเรือบนฝั่งพื้นดินใจขาดดิ้นลิ้นรัวปืนไฟ
เร่งขึ้นมาอัดขึ้นมา
หนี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 
หนีออกมาหนีออกมา
หนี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 
จี้ขึ้นมาอัดขึ้นมา
ปี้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 
จี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมา
สูสีสูสีแรงดีชนะ แรงตกแพ้พ่าย แรงดีชนะ แรงตกแพ้พ่าย แรงเชียร์สุดใจจำพายสุดแรง จำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำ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 บึด เสียงอื้ออึงที่หนึ่งสายน้ำร่วมเฮตามชูถ้วยรางวัลร่วมยินดีทีมเก่งของฉัน เสร็จจากงานมืดคำรำรายกีฬาไทยวิญญาณไทยแท้ผู้พ่ายแพ้มีกำลังใจ ไว้ปีหน้าจะกลับมาใหม่ วัดฝีพายชิงเจ้าสายน้ำ จำบึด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 
ผมจะสร้างนักเตะทีมชาติเพื่อผลผลิตของทีมชาติไทย เราจะทุ่มเทเพื่อคนไทยทั้งประเทศครับ
ทุกคนพร้อมที่จะส่งเสียงเชียร์เช่นเดียวกันครับ
ผมก็เชียร์ไม่เลิกเหมือนกันครับ
ประเพณีแข่งขันเรือยาวประจำปีนี้ร่องน้ำที่หนึ่งได้แก่เรือเจ้าแม่ตะเคียนทองสุวรรณหงส์นาวาร่องน้ำที่สองเจ้าแม่บัวลอยนาวาศักดิ์สิทธิ์เข้าประจำทุ่นแล้วพี่น้องออกมาแล้วโว้ยเจ้าแม่บัวลอยจำเข้ามาไหวไหมจำออกไปจำออกไปเจ้าแม่ตะเคียนทองจี้เข้าไปจี้เข้าไปสุวรรณหงส์บอกว่ามาได้เลยไม่กลัวไม่กลัวยังไงก็ไม่กลัวนาวาศักดิ์สิทธิ์จำเข้าไปหัวเรือสมันเกอเสมอกันจำเข้าไปตีแรงแสงออกไปลอดสะพานมาแล้วโว้ย
เอาละโว้ยยังดูไม่ออกว่าใครเป็นใครระหว่างเจ้าแม่บัวลอยกับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับตอนนี้ยังคู่ซีคู่ซี่สูสีกันเหลือเกินยังดูไม่ออกว่าใครเป็นใครระยะทางแปดร้อยเมตรไม่ใกล้ไม่ไกลระยะทางแบบนี้เจ้าแม่บัวลอยบอกว่าตีลันฟันแทงขึ้นมาคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินระยะทางอีกสองร้อยเมตรสุดท้ายยังดูไม่ออกว่าใครเป็นใครสูสีกันเหลือเกินเว้ย
เล่งขึ้นมาอัดขึ้นมา
หนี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 
หนีออกมาหนีออกมา
หนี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 
จิกขึ้นมาอัดขึ้นมา
ปี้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 
จิกขึ้นมาจิกขึ้นมา
สูสีสูสีเข้าเส้นชัย
ลอยเข้าไปเลย
ขอบคุณนะคะเรือแจวได้ราบรื่นทุกอย่างราบรื่น